สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้เป็นเรื่องราวของการโคจรย้ายราศี ของดาวพฤหัสบดี ที่ส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีกุมภ์ เชิญติดตามกันได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านมีราหูเป็นดาวตนุลักษ์หรือกล่าวได้ว่าราหูเป็น ดาวประจำตัวของท่าน หากท่านทราบว่าราหูในพื้นดวงเดิมของท่านนั้นไปสถิตณตำแหน่งใดเป็นตำแหน่งที่ มีความเข้มแข็งหรือเป็นราหูที่เสื่อมอย่างไร ท่านก็จะพอทราบถึงครรลองชีวิตของท่านได้โดยไม่ยากนัก ราหูในทางโหราศาสตร์ก็จะถูกกล่าวถึงในรูปแบบของ คำว่ามัวเมาทายราหู ซึ่งเป็นการสื่อความหมายไปในทางลบมากกว่า แต่จริงๆแล้วนะครับราหูก็เช่นเดียวกับดาวพระเคราะห์อื่นๆในทางโหราศาสตร์ไทย คือมีทั้งสองด้าน เพียงแต่ภาพจำของราหูนั้นก็จะออกมาตามสโลกโหรที่กล่าวมาข้างต้น คือมัวเมาทายราหูซึ่งมักจะหมายถึงการหลงการขาดสติ หรือการใช้อารมณ์เป็นใหญ่ แต่ราหูก็ยังมีเรื่องดีๆนะครับมีมากมายด้วยเช่นกันที่ผู้คนก็มักจะลืมเลือนไม่ค่อยให้ความสนใจ เช่น การเป็นผู้มีจิตใจที่กว้างขวางเอาใจใส่ดูแลเพื่อนฝูงคนรอบข้างทั่วถึงกัน ความไม่ถือเนื้อถือตัวไม่ยึดติดในยศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายต่างๆเป็นต้น ราหูไม่ใช่ดาวพระเคราะห์ในทางดาราศาสตร์ แต่ก็เป็นเส้นทางโคจรที่ถูกคำนวณมาใช้ในทางโหราศาสตร์ โดยปกติใช้ระยะเวลาในการโคจรผ่านแต่ละราศี ประมาณ 18 เดือน ถึงจะครบรอบจากราศีก็จะใช้เวลา 18 ปี เดิมไม่ได้เป็นเจ้าเรือนที่ราศีใดๆนะครับภายหลังตำราโหราศาสตร์ส่วนใหญ่ จึงยอมรับและก็จัดให้ราหู เป็นเจ้าเรือนที่ราศีกุมภ์ร่วมกับดาวเสาร์ จึงนับราหูว่าได้มาตรฐานเกษตราธิบดีที่ราศีกุมภ์ แต่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็อย่าไปกังวลกับการที่ท่านมีราหูเป็นดาวตนุลักษ์ เพราะโดยธรรมชาติของราหูนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ตามลำพัง แล้วราหูจะออกการมัวเมาไปเลยนะครับ เรื่องนี้โบราณอาจารย์ท่านเปรียบเทียบไว้ว่าราหูก็เหมือนกับเหล้าที่อยู่ในไห ถ้าไม่ดื่มเข้าไปแล้วยังไงก็ไม่เมา ต้องมีคนมาเปิดไหใส่แก้วให้ดื่มจึงจะเมาได้ ตัวการสำคัญที่มักจะชักนำราหูให้เมาหรือเรียกว่ามาชักใบให้เรือเสียนั้น ก็คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นคู่คลาดกันอยู่ และอีกดาวที่เป็นตัวการสำคัญก็คือดาวพุธ ที่เป็นดาวคู่ศัตรูของราหูนั่นเอง ดังนั้นเมื่อชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านมีโอกาสตรวจดวงชะตาของตัวท่านเองแล้ว ก็ต้องลองพิจารณาให้ถ้วนถี่นะครับ ท่านจะได้ระมัดระวังเตรียมตัว ป้องกันเอาไว้ก่อน อย่าลืมนะครับ ราหูก็เป็นเหมือนเหล้าอยู่ในไห ไม่เปิดออกมาดื่มก็ยังไงก็ไม่เมานะครับ ที่กล่าวมาก็เป็นเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับดาวประจำตัวที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ควรทราบไว้ นอกจากนี้ในลัคนาราศีกุมภ์ก็ยังมีเรื่องที่ท่านควรทราบเพิ่มเติม ก็คือเรื่องของนวางซึ่งเป็นการแบ่ง ขอบเขตในราศีกุมภ์ออกเป็น9ส่วน เรียกว่านวาง และกำหนดให้3นวางเป็น1ตรียาง โดยในทุกๆราศีก็จะถูกแบ่ง ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ซึ่ง3ตรียางในราศีกุมภ์ ก็จะมีตรียางแรก ในทางโหราศาสตร์ก็เรียกว่าเป็นปฐมตรียาง มีขอบเขตตั้งแต่นวางที่1ถึง3ของราศีกุมภ์ ตรียางที่2เรียกว่าทุติยตรียาง ก็เป็นตรียางลูกกลางของราศีกุมภ์ มีขอบเขตตั้งแต่นวางที่4ถึงนวางที่6สุดท้ายนะครับตรียางสุดท้ายในราศีกุมภ์ ซึ่งทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าตติยตรียาง มีขอบเขตตั้งแต่นวางที่7ถึงนวางที่9สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านจะมีตรียางพิษอยู่ที่ทุติยตรียาง ซึ่งเป็นตรียางที่เรียกว่าต้องพิษครุฑ ถ้าลัคนาของท่าน หรือดาวพระเคราะห์ใดเข้าไปสถิตอยู่ในตรียางพิษนี้ รวมไปถึงนะครับทุกท่านที่มีลัคนาสถิตที่ราศีอื่นๆด้วย โบราณอาจารย์ท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนตกลงไปในหลุมที่สกปรกโสโครกมีสิ่งปฏิกูล ก็จะทำให้สิ่งที่ตกลงไปนั้นย่อมเปื้อนไปด้วยเช่นกัน จากข้อมูลเรื่องของนวางตรียางที่กล่าวมาแล้วท่านก็จะเห็นว่าแม้ท่านจะมีลัคนาสถิตราศีกุมภ์เช่นเดียวกัน ก็จะมีครรลองชีวิตที่แตกต่างกันไป ยิ่งถ้าพิจารณาถึงดาวตนุลักษ์ และดาวพระเคราะห์อื่นๆ ในพื้นดวงเดิมของท่านที่ไปสถิตในราศีต่างๆกันไป ก็ยิ่งจะเห็นได้ชัดว่าครรลองชีวิตของคน ที่สถิตอยู่ ในราศีเดียวกันหมายถึงมีลัคนาสถิตอยู่ราศีเดียวกันนั้น จะแตกต่างกันออกไปหลากหลายรูปแบบ ดังนั้นนะครับคำพยากรณ์ใดๆที่ไม่ใช่คำพยากรณ์ส่วนตัวของท่าน จึงเป็นคำพยากรณ์ในภาพรวมกว้างๆของ ลัคนาราศีของท่านเท่านั้น สามารถนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในแต่ละเรื่องแบบกว้างๆได้แต่ถ้าท่านมีความต้องการรู้รายละเอียดโดยส่วนตัวมากขึ้น ท่านควรตรวจดวงชะตาเฉพาะของตัวท่านเองเท่านั้น สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในพื้นดวงเดิมของท่านนั้น ดาวพฤหัสบดีก็จะทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะและเจ้าเรือนภพลาภะ หลังจากวันที่ 19 เมษายน 2566 ไปแล้ว ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรจากราศีมีนภพกดุมภะเข้าสู่ราศีเมษ ได้มาตรฐานราชาโชคในภพสหัชชะ และจะสถิตอยู่เป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี ในขณะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีในช่วงนี้ ก็มีดาวพระเคราะห์อื่นๆสถิตอยู่ในตำแหน่งที่น่าสนใจ ดาวแรกนะครับ ก็คือที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพสาชะของท่าน ก็มีราหูดาวตนุรักษ์ของตัวท่านเองนั่นแหละนะครับ โคจรไปสถิตอยู่ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 ไปแล้ว และสถิตอยู่จนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวเสาร์นะครับ ถัดมาซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศโคจรมาสถิตร่วมกับลัคนาของท่าน ที่ราศีกุมตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 แล้ว และสุดท้ายก็คือดาวมฤตยูโคจรเข้าสถิตที่ราศีพฤษภ ภพพันธุของท่านมาตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้ามาสถิตราศีเมษ ได้มาตรฐานเป็นราชาโชคและอยู่ในภพที่ 3 คือภพสาชะนั้น ชาวลัคนาราศีกุมตามตำราจักรทีปนีท่านกล่าวถึงในลักษณะเช่นนี้ว่า เป็นสามถึงบุญเพลงคนยำเกงให้ลาภา ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเวลานี้ ท่านจะมีโอกาสได้มองเห็นภาพของเส้นทาง หรือแนวทางในการแสวงหารายได้แสวงหาผลประโยชน์ หรือเรื่องของ ลาภผลต่างๆในอนาคตที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งเส้นทางหรือแนวทางที่ชาวลัคนาราศีกุม เลือกพิจารณานี้ก็จะเป็นแนวทางที่ ส่งเสริมให้ท่านได้รับผลในทางที่ดี ซึ่งเป็นการวางรากฐานครรลองชีวิตที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมต่อไป ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกุมที่ท่านที่ประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือท่านที่มีงาน ต้องเดินทางไปปฏิบัติงานนอกพื้นที่ปกติของท่าน ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการเดินทางในลักษณะเช่นนี้ ชาวลัคนาราศีกุมบางกลุ่มบางท่าน ในช่วงเวลานี้ มีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกับพี่น้องญาติสนิทประกอบกิจการงานต่างๆหรือเกิดความร่วมไม้ร่วมมือกันทำธุรกิจที่ได้รับผลกำไรที่ดี มาแบ่งปันเป็นผลประโยชน์หรือการเกิดลาภผลที่ร่วมกัน ชาวลัคนาราศีกุมภ์ที่กำลังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน หรือท่านที่เรียนจบแล้ว แต่ต้องการศึกษาต่อ ท่านก็จะมีโอกาสที่ดีงาม ที่จะประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา แม้แต่ท่านที่อยู่ในช่วงวัยกำลังทำงาน ก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะครับ ที่ท่านจะได้รับการคัดเลือก ให้เดินทางไปทำการศึกษาดูงานในต่างถิ่นต่างแดน ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเดินทาง ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ นอกจากนี้แล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่ใครๆที่ท่านได้ติดต่อประสานงานด้วย ต่างก็ให้ความเชื่อถือให้ความเชื่อมั่นในตัวของท่าน รวมทั้งให้ความร่วมมือในด้านต่างๆด้วยดีเสมอ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านที่ในพื้นดวงเดิม มีดาวศุภเคราะห์ ทำมุมที่ดีกับภพที่3คือภพสาชะที่ราศีเมษแล้ว ก็จะยิ่งเป็นการช่วย สนับสนุน ส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ท่านมีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆที่กล่าวมาแล้วนั้น ก็จะมีมากขึ้นแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็จะ เกิดขึ้นแบบ มั่นคงยิ่งขึ้นด้วย สำหรับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ที่พื้นดวงเดิมของท่านนั้นตั้งรับในมุมที่ไม่ส่งเสริมต่อกัน หรือชาวลัคนาราศีกุมภ์ ที่ในช่วงเวลานี้ตามภูมิทักษาพยากรณ์ ดาวพฤหัสบดีของท่านตกอยู่ในภูมิกาลกินีจร ดาวพฤหัสบดีที่โคจรมา ก็ไม่ได้ให้โทษอะไรกับท่านมากมายนักนะครับ เพียงแต่ท่านก็จะได้รับ ลาภผลโอกาสในการที่จะได้รับลาภผลต่างๆนะครับก็จะลดน้อยลงไป มากกว่ากลุ่มของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ที่มีพื้นดวงเดิมตั้งรับดาวพฤหัสบดีในเชิงมุมที่เรียกว่าดีกว่าท่านนั่นเอง ชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ ในเส้นทางที่ท่านปรารถนา ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเป็นตัวท่านเองต้องลงมือกระทำด้วยเท่านั้น จึงขอฝากชาวลัคนาราศีกุมภ์ไว้ว่า Today is the first day of the rest of your life ทำวันนี้นะครับให้เป็นเหมือนวันแรกในชีวิตที่เหลือของคุณ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ทำเต็มที่นะครับ แล้วท่านก็จะได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนา ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านก็ควรจะใช้ช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดี ได้มาตรฐานราชาโชคโคจรมาส่งผลที่ดีต่อท่าน ลงมือสร้างรากฐานครรลองชีวิตในอนาคตตามเส้นทางที่ท่านได้คาดหวังเอาไว้อย่างจริงจัง ลงมือทำลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง แล้วชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการ โดยไม่มีความลำบากยากเย็นอะไรนักอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับในตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมีน ก็จะเป็นลัคนาราศีสุดท้ายแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนที่รอติดตามเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ที่มีต่อลัคนาราศีท่าน ก็รอติดตามพบกันได้ ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ